มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองตายายทุกข์หนัก ถูกหลอกเซ็นชื่ออ้างค้ำประกัน รู้อีกทีเป็นหนี้ สามสิบ ล้านไม่อยากอยู่แล้ว ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องทุกข์จากนางวาสนา สายแก้ว ชาวบ้านหมู่ที่ สิบสาม ตำบลหัวว้า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี บอกว่าสองตายายถูกหลอกเอาโฉนดที่ดินไปค้ำประกันและขายฝากจำนวนเงิน สามสิบ ล้านบาท หลังทราบเรื่องสองตายายกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็ป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่ด้วย แถมยังวางแผนที่จะใช้ยาคลุกข้าวให้สามีกินแล้วก็กินยาตามกันไปด้วยค่ะ หลังทราบเรื่องนะคะ ผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ หกสิบห้า หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหัวว้า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ได้พบกับคุณตาประเสริฐ อายุ แปดสิบสาม ปี แล้วก็คุณยายบุญธรรม อายุ หกสิบเจ็ด ปี คุณยายเล่าว่าสามีเครียดจนเสียความทรงจำไปแล้ว ตัวเองป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือด แล้วก็โรคเครียดเนื่องจากมีเจ้าของร้านทองมาบอกว่าสามีและตนเองได้นำโฉนดที่ดินไปขายฝากมูลค่า สามสิบ ล้านบาท ขอให้รีบย้ายออกจากบ้านหลังนี้โดยเร็ว จากนั้นได้สอบถามตาประเสริฐเล่าให้ฟังว่าเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ได้รู้จักกับนายโชคชัย ช่วงนั้นรู้จักกับนายโชคชัยมาสักระยะหนึ่ง นายโชคชัยหลอกเอาที่ดินของตาเจ็ดแปลงจำนวน สิบแปด ไร่ โดยบอกว่าเป็นการเซ็นค้ำประกัน ให้เงินมา สองหมื่น บาท และให้ สามหมื่น บาท ซึ่งก็ให้เซ็นสำนักงานที่ดินประจำจังหวัดปราจีนบุรี หลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย ต่อมานายโชคชัยได้หลอกเอาโฉนดที่ดินของตนเอง สี่ แปลงจำนวน สิบสอง ไร่ รวมทั้งหมด สามสิบ ไร่ เซ็นค้ำประกันอีก ตนเองและก็สามีไม่รู้หนังสือมีความรู้แค่ชั้นประถมสี่เท่านั้น และก็ถูกหลอกเอาโฉนดที่ดินไปที่ร้านทองสักแห่งหนึ่ง มียอดเงินทั้งหมด สามสิบ ล้านบาท ได้ไปแจ้งความกับสภ.เมืองปราจีนบุรีเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้รู้สึกดีใจระดับหนึ่งที่ได้ร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าว เพื่อขอความเป็นธรรม และขอยืนยันว่าตนเองและสามีถูกหลอกให้เซ็นเอกสารจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ